อัปเดตล่าสุดราคายางประจำวันที่ 2 มิถุนายน 2565 ปรับตัวขึ้นจะขึ้นกี่บาทไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ขอบคุณข้อมูลจากสำนักงานตลาดกลางยางพาราจังหวัดสงขลาการยางแห่งประเทศไทย น้ำยางสดนั้นหน้าโรงงาน DRC ไม่ต่ำกว่า 35% ประจำวันที่ 2 มิถุนายน 65 ราคากิโลกรัมละ 67 บาท 30 สตางค์ ปรับตัวขึ้น 30 สตางค์นะคะ เป็นราคาที่สอบถามจากบริษัทและสมาคมยางคน ราคากลางเปิดตลาดยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน 3% ราคาอยู่ที่ 65 บาท 87 สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางแผ่นรมควันชั้น 3 ไม่อัดก้อน 70 บาท 50 สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางก้อนถ้วย DRC 100% 49 บาท 30 สตางค์ต่อกิโลกรัม ถัดมาเรามาดูราคาประมูลยางแผ่นดิบ ยางแผ่นดิบคุณภาพดี 65 บาท 50 สตางค์ต่อกิโลกรัม ราคาปรับตัวลดลง 37 สตางค์ค่ะ ยางแผ่นดิบความชื้น 3-5% ราคาอยู่ที่ 65 บาท 5 สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ ยางแผ่นดิบความชื้น 5-7% ราคาอยู่ที่ 63 บาท 55 สตางค์ต่อกิโลกรัม หมายเหตุ ราคากลางเปิดตลาดยางแผ่นดิบความชื้น ไม่เกิน 3% คุณภาพดีอยู่ที่ 65 บาท 87 สตางค์ต่อกิโลกรัม เรามาต่อกันที่ราคาประมูลยางแผ่นรมควัน ยางแผ่นรมควันชั้น 3 70 บาท 77 สตางค์ต่อกิโลกรัม ปรับตัวขึ้น 27 สตางค์ค่ะ ยางแผ่นรมควันฟองอากาศ 69 บาท 89 สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางแผ่นรมควันคัตติ้ง 59 บาท 49 สตางค์ต่อกิโลกรัม หมายเหตุ ราคากลางเปิดตลาดยางแผ่นรมควันชั้น 3 ไม่อัดก้อน 70 บาท 50 สตางค์ต่อกิโลกรัม น้ำหนักโดยประมาณการค่ะ ถัดมาเรามาดูราคาซื้อขายยางแผ่นรมควันชั้น 3 ล่วงหน้าไม่อัดก้อน ราคาประมูลอยู่ที่ 67 บาท 50 สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ โชคดีร่ำรวยทุกท่านนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า ไปแล้วจ้า